สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละจ้า เห็ดที่เฮาล้างแล้ว เตรียมสิแกงจ้า พามาเบิ่งจ้า ล้างเห็ดเผาะแล้วแล้วก็เตรียมแกง อันนี้เห็ดเผาะแล้วก็เห็ดปวก เห็ดไข่ที่ได้มาเสริมกันจ้า เห็ดไข่ได้ดอกเดียว นางเอกตัวนี้จ้า อีหลอกจ้า อีหลอกกับหน่อแขม อีหลอกนี่บ่แม่นว่าเฮาเก็บสดๆ มาจากต้นแล้วเฮาสิมาใส่เลยเด้อจ้า ต้องแช่น้ำเกลือ แล้วก็เอามาลวกก่อนจ้า คันซั้นมันสิคันจ้า อันนี้แม่ลาวแช่น้ำเกลือลวกเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็หน่อแขมก็น่าจะคล้ายๆ หน่อไม้จ้า ลวกแล้วคือกัน หน่อแขมเฮาก็ลวกคือกันจ้า แกงแล้วแล้วสิลงให้เบิ่งเด้อจ้า ติดตามคลิปต่อไปจ้า ฝากกดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า ถ้าผู้ใดมัก